ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นางเอกหยิบยื่นเงินช่วย บ้านหนิง ปณิตา ยืมตังนางเอก เป็นค่าเทอม ส่งน้องเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับหนิง ปณิตา ธรรมวัฒนะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี เกิดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองห้าสองสอง โดยหนิงเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนชั้นม ห้า ด้วยการถ่ายโฆษณาและเป็นนางแบบ ถ่ายแบบ ให้กับนิตยสารและรับงานแสดงในมิวสิกวิดีโอต่างๆ ต่อมาในขณะที่เรียนระดับปริญญาตรีปี สาม หนิงก็ได้รับโอกาสให้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น จำกัดและช่องหลากสี โดยในช่วงแรก หนิงเริ่มต้นผลงานการแสดงละครแนวย้อนยุค เช่น นางสิบสอง อุทัยเทวี เป็นต้น โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นบทการแสดงของหนิงในบทของนางร้าย หลังจากนั้นก็ได้เห็นผลงานการแสดงของหนิงออกมาอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันหนิงได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครในบริษัทนีโน่บัตเทอร์จำกัด ในสังกัดของช่องหลากสีนั่นเอง อย่างไรก็ดีกว่าที่สาวหนิงจะประสบความสำเร็จ อย่างทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว โดยล่าสุดได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ใครหลายคนไม่เคยรู้ ในอดีตนั้นนางเอกสาวเพื่อนสนิทอย่างสาวนุ่นวรนุชเคยให้หนิง ปณิตา ธรรมวัฒนะยืมตัง สมัยก่อนสาวหนิงนั้นยอมรับว่าลำบากไม่ใช่แบบนี้ หนิงต้องส่งน้องเรียนและหมุนตังไม่ทัน ต้องเกิดการหยิบยื่น ซึ่งนุ่นเป็นคนหยิบยื่นให้เอง ให้เอาของนุ่นไปก่อน มีแล้วค่อยคืน ต้องปรบมือและชื่นชมในความเป็นเพื่อนที่แท้จริง ไม่เคยทอดทิ้งในวันที่ลำบาก และในวันนี้พากันปังสุดๆไปเลย และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของสาวหนิงที่อยู่กับครอบครัวทั้งสามี และลูกสาวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมาก ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่านักแสดงมากความสามารถนุ่นวรนุชเคยเป็นเพื่อนสุดซี้กับหนิง ปณิตา แต่ช่วงหลังความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูค่อยๆห่างหายกันไป จนหลายคนสงสัยว่าสองเพื่อนซี้มีปัญหาทะเลาะอะไรกันหรือไม่ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีภาพของนุ่นวรนุชกับหนิง ปณิตาถ่ายรูปคู่กันออกมาทำเอาหลายๆคนนึกถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกครั้ง ล่าสุดนุ่นมานั่งในรายการของมดดำคชาภา ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องความสัมพันธ์ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมากับหนิงว่าทะเลาะกันจริงหรือไม่ โดยนุ่นบอกว่าถึงเราไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็มีนัดทานข้าวกันเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้หนิงเองเขาก็ยุ่งเป็นผู้จัดละคร แล้วที่เจอกันก็เป็นงานเปิดละคร แต่ก่อนเจอก็แชทคุยกันว่ามากี่โมง เดี๋ยวเจอกัน ก็เป็นกำลังใจให้เขาค่ะ ถามว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างไหม ก็คงมีบ้างเป็นเรื่องปกติของเพื่อนๆค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนก็มีชีวิตของตัวเอง มีครอบครัวแตกต่างกันออกไป แต่ว่านุ่นเองก็ยัง support เขานะคะ เรียกได้ว่าทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และทั้งนี้หากใครอยากติดตามความน่ารักของสองเพื่อนซี้ รวมถึงชีวิตสาวหนิง ปณิตาเพิ่มเติม ก็สามารถไปตามกันต่อได้ที่ Facebook หรือ Instagram ส่วนตัวกันได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ